เอามาแล้ว
มาแล้วจ้า
โอ้ยหอมด้วยอันนี้เขาเรียกข้าวต้มอะไรครับนี่
ข้าวต้มกุ้ยหรือว่าอีกชื่อข้าวต้มนักเลงค่ะ
ข้าวต้มกุ้ย
ค่ะ
อ๋อเลยเรียกข้าวต้มนักเลง
ใช
อ๋อ
่
อ๋อครับ
ต้มนักเลง
ท่านประธานลองชิมดูไหม
ครับผม เป็นไงต้นฮัก เป็นไงเด็กชายหนุ่มอร่อยไหม
มึงพูดอะไรกับกู
ไม่อย่างนี้
มึงเออเหรอ อืม เหม็นอยู่วะ
ข้าวต้มนักเลง
สำนักต้มนักเลง กินสำนักหนึ่งจิ้มนักเลงอยู่ มันจะเอาไหม เอาไหม เอาข้าวต้มธรรมดาได้ไหมครับ
เปลี่ยนเป็นข้าวต้มธรรมดาได้ไหมครับ ข้าวต้มนักเลงดิ ฮะ ไอ้น้อง กูกูแพ้น้ำน้ำน้ำกูไม่ได้เป็นนักเลงน้ำเลยกูซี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 